มาออกแล้ว ขณะนี้คุณยุทธนาเป็นตัวนำลมหวนตัวที่สอง แซมเบอรีน่าตัวที่สามซิตี้วันตัวที่สี่ ที่โค้งปลายเก้าคุณยุทธนาเป็นตัวนำลมหวนตัวที่สอง แซมเบอรีน่าตัวที่สามซิตี้วันตัวที่สี่น้องเป้ตัวที่ห้า ที่ป้ายแปด คุณยุทธนาเป็นตัวนำลมหวนแรงทางในตัวที่สอง ซิตี้วันแรงทางนอกตัวที่สามแซมเบอรีน่าตัวที่สี่ น้องเป้ตัวที่ห้าต่อไปเป็นสิริมงคลชัยที่โค้งป้ายเจ็ด คุณยุทธนาเป็นตัวนำ ลมหวนเป็นตัวนำติดตามคุณยุทธนาและซิตี้วัน ที่โค้งป้ายหกออกทางตรงลมหวนเป็นตัวนำซิตี้วันตัวที่สอง คุณยุทธคุณยุทธนาตัวที่สามสิริมงคลชัยตัวที่สี่ขณะนี้ ลมหวนเป็นตัวนำในระยะห่างนี่ลมหวนเป็นตัวนำติดตามไปด้วยซิตี้วันต่อไปเป็นลอยไทย นี่ลมหวนเป็นตัวนำติดตามด้วย ลอยไทยและซิตี้วัน